ครับคุณผู้ชมครับ พาคุณผู้ชมมาที่ อำเภอเมืองเลยครับทางบ้านปากหมาก ตำบล ศรีสองรักนะครับอำเภอเมืองเลย มาเยี่ยมชมฟาร์มแพะนะครับ นู่นนะครับฟาร์มวัวด้วย พื้นที่ที่เลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยงแพะครับ สวนยางครับ บริเวณพื้นที่สวนยางก็ใช้เป็นแปลงสำหรับ เลี้ยงวัว นะครับเป็นแปลงสำหรับเลี้ยงแพะได้ ขยายฟาร์มแพะได้นะครับ ใช้พื้นที่ในการที่จะเลี้ยงวัว พื้นที่ จัดการคอกวัวนะครับทำเป็นคอกแพะในร่มนะครับมีใช้เป็น แปลงสำหรับ ปลูกหญ้าให้แพะได้ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็เลี้ยงวัวได้ด้วยผสมผสานกันไป ครับฟางก็เป็นส่วนหนึ่งของอาหารแพะนะครับทั้งแพะทั้งวัว ก็กินได้นะครับตรงนี้ จัดการไว้ให้เรียบร้อย นี่ครับใบกระถิน อาหารของแพะ ในช่วงเช้า กินได้ช่วงบ่ายด้วยครับ อันนี้ให้เขาอยู่ส่วนตัวก็คือกลางคืนนะเหรอ
ชั่วคราวครับ
ชั่วคราว
คอกชั่วคราว
คอกชั่วคราวก็คืออันนี้ให้เขา อันนี้ตอนกลางคืนเขาอยู่ไหน
นอนนี่ครับ
โอ้นอนนี่เลย
ครับ
ก็คือผูกใส่หลักเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แต่ละตัว
ผูกหลักเลยแล้วก็สุมไฟนิดหน่อย
ครับล้อมลวดไฟฟ้า เอานมมาให้โซลัสไป จะนมให้โซลัสไป
ไอตัวใหญ่นี่เขาแทะเปลือกเลยใช่ไหมนี่แทะ
ใช่ครับ
พวกนี้เขาก็แทะหมดเลยนี่
ใช่ใช่
โอ้โห
อ๋อ
อ๋อ เขาก็แทะเหมือนจะแทะเขาก็แทะมีวิธีการแทะของเขาเนาะ
มีฟันล่างครับ
มีฟันล่างด้วย
มีฟันล่างอย่างเดียว
อ๋อมีฟันล่างอย่างเดียว
ใช่ครับ
นี่ครับ นี่อาหารเช้าครับ อาหารเที่ยง อาหารเช้ารอบเช้าประมาณ2 โมงเช้าเนาะ
ครับ
แล้วก็รอบเที่ยงก็
อาหารข้น
นี่ครับ ครับวันนี้มาเยี่ยมชมไอ้ฟาร์ม ชื่อฟาร์มอะไรนะครับน้องต้อย
ดานุรักษ์ฟาร์มแพะครับ
สวัสดีครับน้องต้อยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมชมอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ
มีแฟนๆอยากดูไอ้ แพะในฟาร์มเรา ตอนนี้ กำลังขยับขยายเรื่องของฟาร์มเรื่องของโรงเรือนของวัวเนาะ
วัว ครับผม
เพิ่ม
ครับ
โรงเรือนของแพะเหรอครับน้องต้อย
ตอนนี้
มีโครงการจะขยายตรงไหนอีกแพะเรา
ต่อไปก็จะขยายออกมา
ตรง
ตรงนี้ครับ
พื้นที่ด้านหลังใช่ไหม
ครับผม ด้านข้างอีก
โอ้ด้านข้างอีกใช่ไหม
ครึ่งหนึ่ง
ก็จะทำเป็นโรงเรือนตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
เพิ่มใช่ไหมฮะ
ข้างหน้าก็จะเป็นที่โล่งไว้กินอาหารเวลาฝนตก
ที่โล่ง หน้าฝนก็ดูแลได้เนาะ
ครับ
ก็เตรียมตอนนี้มีโครงการเตรียม
เตรียมครับ
จะขยายแม่พันธุ์ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ขยายโรงเรือนเพิ่มอีกนิดหนึ่งเนาะตกแต่งเพิ่มหน่อย
ครับ
สลับให้อาหาร แล้วก็จะมี โรงเรือนสลับให้หญ้าอะไรก็จะเพิ่มเติมนิดหน่อย
ครับผม
นะครับ หนุ่มเมืองเลยที่หลงไหลการเลี้ยงแพะ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักของ <laughs> แฟนๆ FC เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
หลังจากที่ปล่อยคลิปไปแล้ว แล้วทีนี้ก็เพื่อนๆสมาชิกได้มีโอกาสได้โทรเข้ามาติดต่อสอบถามอะไรบ้างไหมเพิ่มเติมไหม
ก็มีบ้างครับ
มีบ้าง
ครับ
นะครับ ก็ต้อง ตอบรับเนาะ
ครับผม
ต้อนรับสมาชิกที่จะสนใจ
ครับ
บางทีเราก็ต้องแบ่งปัน
แบ่งปันประสบการณ์ครับ
ประสบการณ์เรา ให้ได้เพื่อนสมาชิกได้มีกำลังใจเนาะ
ครับ
ที่จะก้าวเดิน
ครับ
ไปด้วยกันหลายๆฟาร์มที่จะเกิดขึ้นเนาะ
ครับ
แล้ว ประสบการณ์ของเราก็จะสะสมไปเรื่อยๆกำลังใจเป็นไงบ้างน้องต้อยตอนนี้กำลังใจเราดีขึ้นไหม
ใช่ครับ เกินร้อยครับ
เกินร้อยเนาะ
ครับผม
ไม่ถอยอยู่แล้วนะมาถึงตรงนี้
ไม่ถอยครับ
มีแต่เดินหน้าอย่างเดียว
เดินหน้าต่อไปครับ
<laughs> กำลังใจก็มี
ครับ
แล้วก็ส่วน สิ่งแวดล้อมเราทั้งสวนยางทั้งอะไรแล้วก็มีความพร้อมเนาะ
ครับผม
จะขยับขยายเรื่อง เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ต้นทุนเราก็พร้อมที่จะเดินไปอย่างมั่นคงเนาะ
ครับ
ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างอนาคตจะทำฟาร์มให้ใหญ่ขนาดไหนครับน้องต้อย
ก็ใหญ่ระดับหนึ่งครับ ไม่ถึงกับ
ประมาณหนึ่ง
ใหญ่มาก
ศึกษาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนเนาะ
ครับผมครับ
ก่อนที่จะเดินไปด้วยความมั่นคง
ครับผม
เตรียมการยังไงบ้างโรงเรือนปีหน้าตั้งเป้าไว้หลังปีใหม่ใช่ไหม
ครับ หลังปีใหม่เป็นต้นไปก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ
หลังปีใหม่ พัฒนา
ครับ
ติดต่อสอบถามแม่พันธุ์ไม่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
จะขยับขยายไอ้โรงเรือนเพิ่ม
ครับ
เพื่อนๆสมาชิกที่กำลังคิดว่าอยากจะเลี้ยงแพะนี่จะแนะนำเขาว่ายังไงครับน้องต้อย
ก็ มาศึกษาได้มาศึกษาก่อนครับ
ศึกษาก่อนเนาะ
ครับผม
ศึกษาฟาร์มแพะใกล้บ้านก็ได้เนาะ
ใกล้บ้านครับฟาร์มไหนก็ได้ ก็ลองถามก็ดูว่าเขาเลี้ยงมายังไง ที่ผ่านมาเป็นยังไงโรคภัยมีอะไรบ้างไหมอะไรประมาณนี้ฮะ
เราจะตั้งรับ
ครับ
อาการป่วยของแพะยังไงบ้าง
ครับผม
ปัญหาของการเลี้ยงแพะก็คือปัญหาเรื่องอาหารไม่มีเนาะมีแต่เรื่องการป่วยว่าเราจะดูแลยังไง
ครับมันก็คือว่าอะไรเนาะมันก็มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
ครับ
อาการ จุดสังเกต บางทีเราก็ไม่อยากจะสูญเสียแพะเนาะ
เราก็ต้องดูจากต้นทาง
ต้นทาง
ครับต้นทางก็เหมือนหญ้าที่เรานำเข้ามา ว่าปลอดภัยจริงไหมหรือยังไง
ต้นทางตั้งแต่เราเอาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เข้ามานั่นแหละว่า
ใช่ ใช่ใช่ครับ
มันปลอดภัยไหม
ครับ
เรามี ได้ใบผ่าน
ครับไปผ่านการตรวจเลือด
ได้ใบตรวจเลือด
ที่กรมปศุสัตว์
นะครับแล้วก็เรื่องของ หลักฐานในการเคลื่อนย้ายสัตว์ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็คอกของเราที่มีการเตรียมการเป็นอย่างดี
ครับ คอกก็ส่วนหนึ่ง ครับ
ส่วนหญ้าส่วน ใบไม้ที่เรานำมานี่เราก็ต้องใส่ใจพอสมควร
ใส่ใจนิดนึง
เพราะว่าเราไม่ได้
ปลูกเอง
อาหารเราไม่ได้อาหารจากภายในบริเวณพื้นที่เราอย่างเดียว
ครับ
เราไปเอาจากข้างนอกมาด้วย
จากข้างนอกมาด้วย
ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องดูแลยังไงบ้างเรื่อง ฉีดยาเรื่องยาที่มันอยู่ในพื้นที่ต่างๆ เราจะดูแลยังไงการเอาอาหารนะครับน้องต้อย
เราเอา ถ้าเวลาเราจะไปตัดกฐินหรือว่าตัดหญ้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูให้แน่ชัดว่าเรามั่นใจจริงไหม สวนใครก็ลองถามเขาดูว่าแถวนี้มีฉีดยาอะไรไหมอย่างเงี้ย
อยู่ใกล้ป่าอ้อยไหม
ครับ ลองถามคน ใกล้ๆบ้านดู ที่ไปตัดครับ
บางที ก็ อาจจะปนเปื้อนได้เนาะ
ครับผม
แล้วก็
ก็ไม่อยากให้มันปนเปื้อนเนาะ โรค เวลามันเป็นมาแล้วมันยาก กว่าจะรักษาหายแต่ละโรคแต่ละอย่าง
เราป้องกันไว้ก่อน
ครับป้องกันไว้ก่อน
ป้องกันไว้แล้วเราก็จะสบายใจในการดูแลเขา
ครับ
เขาก็ค่อนข้างจะไวกับสภาพอากาศไวต่อโลกเนาะ
ใช่ครับ
แค่นี้
ไหวนิดนึง
บางทีเรา
เอาทันก็ทันเอาไม่ทันก็ต้องปล่อย
เอาไม่ทันก็ต้องปล่อยเหรอ
ใช่
<laughs> แล้วอาการท้อก็อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเอาไม่ทันเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
การสูญเสียมันก็ต้องทุกฟาร์มน่าจะเจอบ้างใช่ไหม
อืม ผมว่าทุกฟาร์มน่าจะมี
เจ
ยิ่งฟาร์มใหญ่แกเพื่อนเพื่อนน่าจะเยอะ
อมาแล้วล่ะใช่ไหม
ครับ
ปัญหาต่างๆยิ่งเจอเท่าไหร่ยิ่งสูญเสียเท่าไหร่ก็ยิ่งมีประสบการณ์มากเท่านั้น
นั่นคือประสบการณ์ตั้งแต่เนาะ ประสบการณ์ ใช่ครับ
แล้วมันอยู่ที่ว่าใจเราจะสู้
แล้วที่ผมถามบางเจ้าเขาก็บอกว่า ถ้าจะมั่นใจจริงลอง ผ่าดูว่างั้น ว่ามัน
พาอะไรดู
<laughs> ผ่าดูซากโครงนั่นแหละครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
เราจะได้รู้เลยว่าเกิดปัญหาอะไร
ใช่แต่ว่าผมยังไม่ถึงขั้นนั้น
ยังไม่ถึงขั้นนั้น ก็คือส่วนใหญ่ก็
ก็รักษาตามอาการ
ตามอาการก่อน
ครับ
ก็อย่าคิดให้มันมาก
ใช่
อย่าคิดมากให้มันปวดหัวใช่ไหมเรื่องนี้
ใช่ครับ
<laughs> อาจจะ
อะไรที่มันไม่ไหวจริงๆก็ต้องปรึกษา ทางปศุสัตว์เขา ครับ
แต่บางทีเราเป็นเจ้าของฟาร์มเราก็ต้องดูแลใกล้ชิดเอง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องทำด้วยตัวเองด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อย่างฉีดยานี่น้องต้อยเรียนรู้เรียบร้อยแล้วเก่งแล้ว
ก็ลองผิดลองถูก
ลองผิดลองถูก
ก็ช่วงนี้ก็โอเคแล้วครับ
โอเคยัง
หลังๆมาก็เริ่มแม่นขึ้น
ตอนแรกๆเป็นยังไงบ้างตอนแรกๆ
ก็มือสั่นอยู่ครับ
<laughs> มือสั่น
<laughs> มือสั่นใจสั่น
ใจสั่น
กลัวกลัวเขาเจ็บกลัว มีเลือดออกมาอะไรประมาณเนี้ยอืม
กลัวเห็นเขาเจ็บเห็นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เขาร้องเงี้ย
มันก็มีบ้างใช่ไหม
อืม ครับ
เราไม่เคยเป็นหมอมาก่อน
ใช่ไม่เคยจับเข็มฉีดยาเลย
<laughs> แต่เรามาเป็นหมอ
แต่เรามาหลังๆมาก็เริ่มฉีดยาเองแล้วก็ มันก็ชินขึ้นเนาะ
น้องต้อยฉีดยานี่ตอนแรกเลยเนี่ยแรกๆเลยที่เราทำเราฉีดยาอะไรบ้าง
พวกยาบำรุงครับ
บำรุง
บำรุงแล้วก็
เราฉีดตรงไหนของแพะ
ฉีดต้นคอครับ
ต้นคอหมายถึงว่าเราดึงหนังขึ้นนิดหนึ่งไหม
ครับ ครับ
เราดึงหนังขึ้นนิดนึงแล้วก็ฉีดใต้ผิวหนังเขา
ใช่ใช่ใช่ ครับแล้วก็พวกยา พยาธิเนาะพยาธิก็ฉีด ใต้ผิวหนัง
ใต้ผิวหนังเหมือนกัน
อย่างเดียว ครับถ้าเป็นยาแก้ปวดยาพวก แก้ไข้อย่างเงี้ยก็ต้องฉีดเข้ากล้ามเนื้อ
ยาบำรุงนี่เราฉีดตรงไหนของแพะ
ฉีด บางฉีดเข้าใต้ผิวหนังก็ได้ครับ
ผิวหนังตรงไหนตรงคอหรือตรงไหน
ครับ ตรง ตรงเนี้ย
ตรงคอ
ครับ
ฉีดแค่เข็มเดียว
ครับเข็มเดียว
แล้วมียาอะไรบ้างที่น้องต้อยฉีดไปก่อนหน้านี้บำรุงฉีดตรงไหนผิวหนังตรงไหน
ก็มียาบำรุงแล้วก็ ดูให้ครับ
ตรงไหน ถ้าเป็นบำรุงนี่ฉีดตรงไหน
ก็ฉีดตรงเนี้ยฮะตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้เลย
ครับ แถวๆนี้ฮะบริเวณเนี้ยครับ
ตรงนี้เลยใช่ไหมแต่ถ้าบำรุงแต่ถ้า ถ่ายพยาธิล่ะ
แต่ว่าญาติก็ดึงหนังขึ้นครับ
เอาดึงหนังขึ้น
ฉีด ใต้ผิวหนังเลยครับ
ถ้าเป็นบำรุงก็ฉีดอย่างเหมือนกัน
คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกัน
ครับ
มีฉีดยาพยาธิยาบำรุง
แล้วก็แก้อักเสบก็ฉีดเหมือนกันครับ
ฉีด คล้ายๆกัน
ครับ
ก็
แต่ว่ายาฆ่าพยาธินี่จะ ฉีดใต้ผิวหนังอย่างเดียว
ให้ผิวหนังอย่างเดียว
ครับ
ก็อาการที่เราจะสังเกตได้ก็ต้องใส่ใจพอสมควร
ใช่ครับ
เราจะสังเกตได้ช่วงตอนเย็นหรือช่วงตอนเช้าดี หรือว่าสังเกตทั้งสองช่วง
ถ้าเป็นไปได้จะ ตอนเช้าจะสะดวก
ตอนเช้าจะอา
เวลาก่อนจะปล่อยสัตว์ลงมาฮะ
จจะมีอาการเราจะได้เห็นอาการเขาก่อน
เราก็ จะเวลามันอยู่ในคอกก็จะจับง่ายด้วย
อ๋อ
มันจะได้ไม่วิ่งไปวิ่งมาเวลาออกมาข้างล่างครับ
ช่วงตื่นนอนใหม่ๆใช่ไหม ก็ต้องดูอาการสังเกตอาการตลอดเลย
ใช่ครับ
อันนี้เกษตรกรมือใหม่ที่จะหัดเรียนรู้เรื่องแพะก็คือต้องใส่ใจช่วงปกติของเขาเลย
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้คือหลักการในการสังเกตนะครับ อาการของแพะนะครับ
ครับ
คลิปนี้จะเป็นความรู้นะครับ ประสบการณ์จากน้องต้อย วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง ดูแลว่า สังเกตนะครับ อาการของสัตว์ที่ป่วย จะสังเกตได้ตอนเช้า
ครับ
นะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะฉีดยานี่เราควรจะฉีดตอนเช้าหรือตอนเย็น
อ่า
ฉีดยาบำรุงหรือว่า
มีคนแนะนำบอกว่าให้ฉีด
ถ่ายพยาธิ
ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น
ช่วงเช้า ช่วงเย็น
ถ้าช่วงกลางวันเขาไม่อยากให้ฉีดเท่าไหร่ว่างั้น ที่ผม ที่ ที่ ต่างๆเนาะที่เขาบอกมา
ประสบการณ์ของเขา
ครับ
ที่เขาแบ่งปันมา
ผมก็เลยเอาตามพี่เขาแล้วแหละครับ
ส่วนใหญ่เนาะ
ครับ
ก็จะเป็น
เวลามันโดนแดดร้อนแล้วมันจะมีอาการแบบยังไงเป็น
อาจจะป่วยได้หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ก็คือพอหลังจากฉีดแล้วก็ให้เขาพักผ่อนเลยดีกว่า
ครับ ถ้าเช้าก็เช้าเลย
น่าจะดีกว่า
ถ้าเย็นก็เย็นประมาณ5 โมง6 โมงเย็นอย่างเงี้ย
คือถ้าเขาฉีดแล้วเนี่ยให้เขาได้พักเลยยิ่งดี
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ อันนี้
ถ้าเป็นไปได้ก็ตอนเย็นจะดีกว่าเนาะ
ครับการสังเกตอาการของแพะนะครับ อาการป่วยต่างๆ จะสังเกตได้ตอนเช้านะครับ ฉีดยาก็อาจจะเป็นเช้าๆเลยก็ได้ หรือจะเป็นช่วงเย็นๆก็ได้
ครับ
หลังจากนั้นก็ให้เขาพักเลย
ให้เขาพักเลย
นะครับ อันนี้เป็นความรู้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องต้อยครับ
สวัสดีครับ